สวัสดีครับอยู่กับผมทีที วันนี้ก็เล่นจอเฮดครับ เป็น ซัพพอร์ต เราจะไปเลนกลาง ฝั่งเรามีแฟนนี มีฮานาบิโคฟรา และก็จูลงฝั่งตรงข้ามมียูเรนัส ไทเกียว แซก คาริต้า และก็เอริเทล คาริต้าเป็นนักฆ่า และก็เป็นนักเวทด้วย เป็นตัวฟาร์มป่า วันนี้เราจะไปไปกวน buff ของเขานะ <laughs> จอเฮดเป็นอีกเป็นเป็นฮีโร่ที่เขานิยมเล่นเป็น support แล้วก็ไปกวน buff ฝั่งตรงข้ามมาไม่ให้เขาฟาร์ม คือเราใช้ skill สองแล้วก็กดให้ buff ของเขาออกไปข้างนอก แล้วก็ buff มันจะ reset ไงเออเนี่ยเขานิยมเล่นอย่างนี้นะจอเฮด นี่ <laughs> เออ stun ไปก่อน แค่เห็น skill สองจอเฮดเนี่ยทุกคนทุกตัวต้องวิ่งเลย ไม่รู้เป็นไรผมก็เหมือนกันนะ เวลาเจอจอเฮดเนี่ยกด skill สองต้องหนีออกห่างก่อน ไม่งั้นโดนเขาโยน <laughs> เขาป้อมแน่ <laughs> เดี๋ยวไปดูไปดู buff ครับโอเค อ้าว
Can can Jawhead get hurt?
ไปดู buff ก่อน โอเคยังอยู่ อ่ะ ตายไหม นิดเดียว
<laughs> Where's my mommy and daddy?
ไม่ได้อ๋อไม่ได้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 นะ ไม่ได้นะ เราต้องเล็งตัวนี้ครับ ตัวตัว jungle ของมัน เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยหลายตัวว่ะ อุ้ย หลายตัวว่ะ หลายตัว ชิบหาย พลาดพลาดไงเมื่อกี้พลาด
<laughs> Where's my mommy and daddy?
คือเวลาเราไปกวน buff อะเราควรดูแผนที่ด้วย มันอาจจะมีคนมาคนมาช่วยไงเนี่ยตายตายตายแน่นอนครับ โยนกลับมาตายเรียบร้อยครับ ล้างแค้นครับเมื่อกี้เขาฆ่าเรา อุ้ย สโลว์ใช่ไหม โอ้โหไม่ได้ว่ะ
Is Jawhead too strong for you?
สโลว์มากเลย ดูดู ดูฟูราเดินเดิน อย่างช้า เอาเลือดก่อนครับ
Where's my mommy and daddy?
ตายนะตาย กด สวย เดี๋ยวเราไปช่วยครับ ตัวนี้ก็ได้
Is Jawhead too strong for you? Can can Jawhead get hurt?
นี่ครับดูดูดู <laughs> เดี๋ยวผมจะโยนจะโยนจะโยน buff ออกไปข้างนอกนะนี่ครับ ออกไป <laughs> แล้วมันจะ reset ไง reset ทีนี้ก็ต้องตีใหม่เออ งอนเอองอน <laughs> งอนกาดิต้างอนไม่เอาแล้วไม่เอาก็ได้ <laughs> เออ มันกวนชิบหาย ผมเคยเจอหลายครั้งแล้วฝั่งตรงข้ามเอาจอเฮดเนี่ยแล้วมันมันมากวน buff ฝั่งเราไง <laughs> มันโยน buff ออก แล้ว buff มันมันก็ reset ใหม่ แล้วทีนี้ก็ต้องตีอีกใหม่มันทำให้เราฟาร์มช้าไงเกิดแล้วก็เกิดช้าด้วยเออ เป็นฮีโร่ที่กวนมาก ไปช่วยเลนบนครับไอเลนล่างครับ เลือดตัวน้อยเราต้องการ
Bad guy.
เลนนักยิงครับนี่ตรงนี้สวยคุปรา สวยอีกตัวนึงได้ไหม ไปไหนเอ้าเอ้าคุปรา sorry คุปราอันติเมื่อกี้ ได้ นี่เกิดอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้คุเอาไว้ ถอยถอยถอยไม่เอาแซกไม่เอาไม่เอาอ้าวมันไม่ ได้ไหม สองตัวเหลือ อ้าวไม่หยุด ไปถอยถอยไม่เอาขอถอยถอยไม่เอา เรียบร้อยครับสกอร์ตอนนี้ห้าหนึ่งหนึ่งครับนี่จอเฮดมันเป็นฮีโร่ support ที่ดีมากเลยเอาไปกวน buff ฝั่งตรงข้ามได้ สุดยอดเลย ผมคนเดียวห้าตัว สกอร์ตอนนี้หกห้า
Jawhead too strong for you?
จูล่งสู้อยู่ในนัดไม่ได้วะ ยูเรนัสเอาไอ้นั่นเหรอเอาอะไรวะแก้แค้นเข้ามา อืมเล่นเลือดตลอด อืม ทำอะไรไม่ได้ครับสู้ยูเรนัสไม่ได้
Where's my mommy and daddy?
ได้ไหม โอ้ดู พอมันใช้ skill ulti เลือดมันเด้ง
Jawhead too strong for you?
ขึ้นเยอะเลยอะ มีประเด็นอีกแล้ว เพนี้ไม่ยอมถอย เราต้องไปช่วยครับ เพราะว่าเราเป็น ซัพพอร์ต เอาอีกแล้วไซนีมึง กลับเข้าไป <laughs> กลับมาเลย
Can, can Jawhead get hurt?
ได้ไหมไฟนี้ ยูเรนัสได้ป้อมแล้วล่ะ
Our turret.
อ๋อ จูล่งสู้ยูเรนัสไม่ได้วะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เลือดเหลือน้อยยูเรนัส หมุนทีเดียวเนี่ยผมตายเลยนะ มีประเด็นกันอีกแล้วที่บัฟบัฟสีน้ำเงิน บัฟสีม่วง ไม่ไหวไม่ไหวถอยดีกว่า สวยฮานาบิ สวย สวย อ้าวตายเหมือนกัน นี่มาช่วยอยู่ในนัดหน่อยเอาไม่ลงอยู่ในนัดผมเอาไม่ลงจริง สวย โอ้ดูดูมันกดกำจัดไอ้กดกดอะไรนะกดตามล่าไอ้ไม่ใช่ตามล่า
Is Jawhead too strong for you?
สะท้อน เนี่ย เดี๋ยวรอครับรอแล้วก็ ไม่ได้วะ เรียบร้อยครับตายถามตัวถ้ารอดมันเป็นเทพแล้วล่ะ โอ้
Killing spree.
โดนงัดด้วยโดนโยนด้วย โดนอันติฮานาบิด้วย มาดิมาดิมาดินี่โยนเขาป้อมเลย สวย นะมามาดิ มาดิมาดิเออเอา พลาดพลาดพลาด เห็น skill สองของจอเฮดจำเป็นต้องหนี
Huh?
มาดิ โอ้ย อะไรวะ ถอยถอยถอยไปเอาถอย ถอยนะ ถอยถอยโอ้ดู โอ้โห โคตร slow
Where's my mommy and daddy?
ไม่เอาไม่เอาหลายตัวไม่เอา
Can Jawhead get hurt?
อยู่ลง ดันป้อม มันจะมาหลายตัวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะกระตุก เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
ลงตายจุลงตาย
Has been slain.
เมื่อกี้ เน็ตหลุดนะเมื่อกี้ เอ้า กดอะไรวะ เน็ตหลุด เออ ทำไมมันกด มันกดแล้วก็เพิ่งจะทำงาน อ้าว แซกมาแล้วครับ ถอย ถอย ไม่เอา ถอย สวย แต่สวยด้วย อืม เยอะเนี่ย โยนแทงออก สวยได้หนึ่งตัว sorry sorry ของเฟนีดัน ดัน ดันยาวเลยเฟนี
<laughs> Is Jawhead too strong for you?
นี่นั่นดิ เฟนีเขาบอกว่าเน็ตเขาไม่ดี แนะนำเลยนะครับ ถ้าเน็ตไม่ดีเนี่ยผมแนะนำให้ดันป้อมเลย ไม่ต้องไปบวก เพราะว่ายิ่งบวกมันยิ่ง ยิ่งอะไร ยิ่งปิงสองร้อยขึ้นนะ แนะนำให้ดันป้อมเลย เพราะว่าเราอยู่ตัวคนเดียวไง อยู่ตัวคนเดียวมัน มัน มันจะไม่กระตุก ถ้าบวกเนี่ยมันจะทำให้เน็ต เน็ตช้า ปิงขึ้นสองร้อยกว่า ปิงแดงเลย ได้ไหม อืม ไปไหน <laughs> ชอบมากเลยเจ้าเฮกเนี่ย อืม อีกตัวหนึ่ง ได้ไหม เรียบร้อย <laughs> จบนะ จบ จบแล้ว จบเลย จบเลย ใครว่าอีกตัวหนึ่ง อ๋อ แซกไง เออ <laughs> ทำไมสโลว์วะ จบได้ไหม ไม่จบไม่ได้ว่ะ โอ้โหเกือบตายนะฮานาบิ จบไม่ได้จบไม่ได้ว่ะ อ๋อ อ๋อตายนะ ดูเพนีทำอะไร ตายนะ ตายนะไม่ไหวไม่ไหวถอยดีกว่า เชียตายหมดแน่ โอ้โหตาย โอ้นิดเดียวคาริต้า ผมก็ตายอือหือ อือหือ
Where's my mommy and daddy?
เมื่อกี้ตายหมดนะพวกเรา เขา ก็เลยดันป้อมเนี่ยป้อมป้อมกลางแตกหมดแล้ว
Our turret has been destroyed.
Is JAWHEAD too strong for you?
อย่าเล่นก่อน มันยังอยู่ในป่า
Our turret is under attack.
นะ อ้าวคุณปราโดนแล้วไง แจ็คใช้อันติแล้ว
Our turret has been destroyed. Lord resurrecting soon.
เราดันครับดันดันต่อเนื่อง ได้นะได้นะ <laughs> ยังเออช่วยได้ ตายนะตายนะ เออไปไหน <laughs> ชิบหายแล้ว เอาไม่ทัน นติไปก่อนถอยถอยไม่เอาเลยว่ะ เดี๋ยวเราดันป้อมครับ มันเอาหลอดหรือเปล่าวะ
Where's my mommy and daddy?
เออไม่มี โอเค เอเดเทลตรงนั้น โอเครอตรงนี้ก่อน
Huh? Why are there so many bad guys?
Request backup.
มีตัวมีมีคนตีหลอด โชว์ให้เห็น กูอยู่ตรงนี้นะกูอยู่ตรงนี้นะ
Jawhead get hurt?
เฮ้ยเอริเทล เจ็บหน้าเอริเทลโดนเลยโอ้โห อย่าลืมอ้าวจูล่งครับ ไปแล้วครับจูล่งจูล่งเรา อ้าว ตาย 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 โอเคครับ แฟนีดันป้อมครับ โอ้โห เอาเถอะวะ ตายยังไงก็ตายแล้ว คูฟรา ตายไหม ตายไหม เรียบร้อย ได้สิวะ เออ
Can can Jawhead get hurt?
เขายังไม่เอาหลอดครับ เพราะว่านักยิงของฝั่งเขาตายเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเคลียร์เลนบนก่อน โอเค กำลังไป แฟนี่ดันป้อมครับ เพราะว่าแฟนี่ฝั่งเราเน็ตเขาบอกเน็ตเน็ตเน็ตไม่ดี ถ้าเน็ตไม่ดีแนะนำให้ดันดันป้อมครับ เพราะเวลาบวกเนี่ยมันจะปิง เวลาเราบวก เวลาเราสู้มันจะปิงสีแดงเลยนะ เล่นงานยูเรนัสไม่ได้วะมันต้องมากัน ต้องต้องมาห้าตัวเลย เอาแทเกียวแทเกียว อ่ะ มึงไปดิ มึงไปดิ ได้ไหม ได้ไหม สวย โอ้โห สวย โอ้โห ตายตายตาย หนีหนี อืม นี่ อืม เป็นไง ล้ำเส้นเมื่อกี้ เอริเทลมันเข้าลึกเกิน สวย แฟนนี่สวย ตายตายหมด โอเค ได้หลอดแล้วล่ะ น่าจะจบแล้ว ตอนนี้น่าจะจบแล้ว สิบเจ็ดนาที สิบแปดนาที โอ้โห ใช้เวลานานเหมือนกันนะ จอเฮดก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ผมชอบนะ เวลา เอามาเป็นแท้งไง เอามาเป็นแท้งก็ได้ เอามาเป็น support ก็ได้ มันกวน buff ได้อะ เหมือนฮิลดานั่นแหละ เออ ส่วนมากเขาจะเอาจอเฮดมาเป็น support มากกว่า เอามากวน buff ฝั่งตรงข้าม มาให้เขาฟาร์มเรียบร้อยครับตาย จบแล้ว อ่า จบแล้วมั้ง เอ้ย
Huh?
เอามาตะดีกว่า
Why are there so many bad guys?
ได้ไหมเอามาตะ เราเล็งนักยิงครับ นี่เมื่อกี้ผมผมยก ผมยก ยกฮานาบิเหรอ เล็งนักยิงครับ เล็งนักยิง สวย โอ้ นานว่ะ ต้องตัดวิดีโอแล้ว เออ นานๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะ